ประเทศไทยจุดประกายแห่งเมตตา เปิดภารกิจช่วยเหลือข้ามพรมแดน ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ประสานกำลังร่วมส่งขบวนบรรเทาทุกข์เข้าสู่เวียดนาม ที่กำลังประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ ขบวนรถกู้ภัย พร้อมเครื่องมือทันสมัย ผ้าห่ม อาหาร และยารักษาโรค เดินทางท่ามกลางสายตาแห่งความหวังของประชาชน ผู้เดือดร้อน กัมพูชาถอนรถถังและจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลับฐานตามข้อตกลงสันติภาพ ไทยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สหรัฐอเมริกากำลังเตรียมใช้มาตรการตอบโต้ครั้งใหญ่ หลังเวเนซุเอลาประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตและเศรษฐกิจกับวอชิงตัน สหรัฐอเมริกาและรัสเซียปะทะกันในเวเนซุเอลา จุดชนวนความตึงเครียดระดับโลก ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางเศรษฐกิจและเกมอำนาจระหว่างประเทศ หลายคนอาจเชื่อว่าการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนโลกต้องเริ่มจากประเทศมหาอำนาจ ต้องมาพร้อมงบประมาณมหาศาล หรือคำประกาศอันหนักแน่นจากเวทีระดับโลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงกลางปีนี้ กลับหักล้างความเชื่อเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ไม่ใช่จีน และไม่ใช่ชาติใดในกลุ่มประเทศร่ำรวย ที่จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หากแต่เป็นประเทศไทยประเทศที่หลายคนมองว่าเล็กเกินไปจะมีเสียงในเวทีระหว่างประเทศ กลับกลายเป็นผู้จุดไฟกองแรกที่ทำให้ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาต้องรีบก้าวตามโดยไม่อาจนิ่งเฉย วิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในภาคกลางของเวียดนามครั้งนี้ไม่ได้เพียงกวาดล้างบ้านเรือน ถนนหรือโรงเรียนหลายพันแห่ง แต่ยังเผยให้เห็นว่าใครกันแน่ที่พร้อมยื่นมือให้ก่อนคำขอร้องจะมาถึง เมื่อเด็กนักเรียนต้องว่ายน้ำไปโรงเรียน เมื่อสะพานถูกน้ำพัดพาไปทั้งหมู่บ้าน และเมื่อครอบครัวหนึ่งสูญเสียบ้านทั้งหลัง โดยไม่มีแม้แต่เต็นท์ให้หลบฝน ประเทศไทยไม่ได้รอคำร้องขอ ไม่รอการแถลงจากองค์กรระหว่างประเทศ แต่เริ่มลงมือทำอย่างเงียบงัน ขบวนรถบรรทุกที่ไม่มีกล้องข่าว ไม่มีกองถ่าย ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐออกมาต้อนรับ วิ่งข้ามพรมแดนลาวเข้าสู่เวียดนามตอนกลาง พร้อมกล่องบรรจุผ้าห่ม อาหารแห้ง เต็นท์ เครื่องกรอง น้ำ และสิ่งของจำเป็นทุกกล่องมีเพียงสติกเกอร์เล็กๆ แปะชื่อวัดโพธิ วัดปากน้ำ หรือชื่อเมืองอย่างเชียงใหม่อุบลราชธานี ไม่มีคำโฆษณา ไม่มีโลโก้ ไม่มีพิธีส่งมอบ แต่สิ่งที่มีกลับสะเทือนใจผู้รับมากกว่าทุกคำปราศรัยบนเวทีโลก ภาพนายกรัฐมนตรีเวียดนามยืนก้มหน้าเช็ดน้ำตาอยู่หน้ากอง สิ่งของที่ติดธงชาติไทยไม่ได้มีคำบรรยาย ไม่มีคำพูดใดประกอบ มีเพียงภาพเงียบที่เล่าเรื่องได้ลึกกว่ารายงานข่าวใดในโลกน้ำตานั้นไม่ใช่น้ำตาแห่งความขาดแคลน หากแต่เป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันที่เกิดจากการได้เห็นว่าความทรงจำดีๆในอดีตยังไม่หายไป ประเทศที่เคยช่วยไทยเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้ได้รับความช่วยเหลือกลับคืนในเวลาที่ต้องการที่สุด โดยไม่ต้องร้องขอ และนั่นคือภาพที่ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเห็นเช่นกัน ไม่ใช่ภาพของวิกฤตธรรมชาติ แต่คือภาพของการกระทำที่ไร้คำพูด การให้ที่ไม่มีการประชาสัมพันธ์ กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้สองประเทศมหาอำนาจ ต้องรีบออกประกาศให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการภายในเวลาไม่ถึง สาม วัน หลังขบวนรถจากไทยมาถึงเวียดนาม ความเงียบของไทยกลายเป็นเสียงเรียกร้องที่ดังที่สุดในระดับนานาชาติ และการช่วยเหลือจากญี่ปุ่นและอเมริกาในครั้งนี้ ก็ไม่ใช่เพียงตามมารยาททางการทูต แต่มาจากแรงกดดันทางคุณธรรม ที่ประเทศไทยได้จุดประกายขึ้นก่อนใคร เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเรา ไม่ใช่แค่ภาพน้ำใจจากเพื่อนบ้านที่ดี แต่คือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พลังที่ไม่อิงกับเงินตรา ไม่ขึ้นกับกำลังทหาร หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจ แต่เป็นพลังที่เริ่มต้นจากการจำได้ว่าใครเคยช่วยเราเมื่อเราต้องการที่สุด พลังนั้นกำลังตื่นขึ้นกำลังเดินหน้า และกำลังแผ่ขยายไปไกลกว่าที่ใครจะคาดคิด สิ่งที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้จะไม่ใช่แค่จำนวนกล่องช่วยเหลือ หรือเงินบริจาคจากต่างประเทศ แต่คือคำถามใหญ่ที่กำลังถูกหยิบยกขึ้นในระดับภูมิภาคว่า โลกที่เงียบงันนี้กำลังถูกชุบชีวิตขึ้นด้วยคุณธรรมเงียบๆจากประเทศที่ไม่มีใครเคยคิดว่าเขาจะนำมาก่อนในสนามนี้ พร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ฉากถัดไป ที่ไฟแห่งความทรงจำกำลังกลายเป็นแสงนำทางใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ภัยพิบัติที่มากกว่าน้ำท่วม และเหตุผลที่โลกไม่อาจเมินเฉย เมื่อพูดถึงคำว่าน้ำท่วม หลายคนอาจนึกถึงภาพน้ำท่วมขังสองข้างถนน หรือภาพข่าวสั้นที่ฉายแค่ไม่กี่วินาทีในช่วงท้ายรายการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนามช่วงกลางปีนี้ กลับรุนแรงและโหดร้ายกว่าที่ตัวอักษรจะพรรณนาได้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่น้ำที่ล้นตลิ่ง ไม่ใช่แค่ฝนที่ตกต่อเนื่อง แต่มันคือหายนะที่พัดพาทุกอย่างไปพร้อมกันทั้งชีวิต บ้านเรือน ความหวัง และอนาคตของผู้คนหลายหมื่นคนในภาคกลางของประเทศ ในจังหวัดกวางจี ฮาติง และหงาอาน ระดับน้ำพุ่งสูงจนท่วมหลังคาบ้าน ผู้สูงอายุต้องปีนขึ้นบนต้นไม้เพื่อเอาชีวิตรอด เด็กนักเรียนหลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโรงเรียน บางคนต้องว่ายน้ำทวนกระแสน้ำเชี่ยว เพื่อไปให้ถึงห้องเรียนที่ไม่มีครูรออยู่ บางโรงเรียนกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้สูญเสียบ้านในหลายพื้นที่ ความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าถึงได้ทันที เพราะถนนพัง สะพานขาด และสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดขาด ความเงียบเข้าปกคลุมหมู่บ้าน ทั้งในความหมายทางกายภาพ และความรู้สึกทางใจ แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือความรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกลืม เพราะในขณะที่เวียดนามกำลังเผชิญภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี สื่อกระแสหลักของโลกกลับมุ่งความสนใจไปที่ตลาดหุ้น การเจรจาการค้าระหว่างจีนกับยุโรป หรือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ไม่มีสำนักข่าวใดขึ้นพาดหัวถึงเด็กที่ว่ายน้ำไปโรงเรียน ไม่มีเวทีการประชุมระดับผู้นำใด หยิบเรื่องเวียดนามขึ้นมาอภิปรายอย่างเร่งด่วน และไม่มีผู้นำประเทศใด กล่าวคำว่าเราจะช่วย นอกจากถ้อยคำมาตรฐานในสื่อประชาสัมพันธ์ กระนั้นเองประเทศไทยกลับเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่ง เส้นทางที่เงียบกว่า ไม่มีคำประกาศ ไม่มีงบประมาณที่ตั้งล่วงหน้า ไม่มีภาพผู้นำถือกล่องถ่ายรูป แต่เลือกที่จะลงมือทำทันที เมื่อได้ยินว่าเพื่อนบ้านกำลังร้องไห้ เส้นทางนั้นไม่ใช่เส้นทางการทูต ไม่ใช่เส้นทางเศรษฐกิจ แต่มันคือเส้นทางของความทรงจำความรู้สึก และความจริงใจที่ไม่ได้อยู่ในกระดาษนโยบายใดทั้งสิ้น เมื่อวัดโพธิในกรุงเทพวัดเจดีย์หลวงในเชียงใหม่และกลุ่มจิตอาสาในอุบลราชธานี ประกาศรวมตัวกันช่วยเวียดนามโดยไม่รอรัฐบาล สัญญาณแรกของความเป็นมนุษย์ก็เริ่มต้นขึ้น ในเวลาไม่ถึง ห้า วัน ข้าวสารผ้าห่ม เต็นท์เครื่องกรองน้ำและเงินสดรวมมูลค่าหลายพันล้านดงเวียดนามก็ถูกรวบรวมและจัดส่งขึ้นรถบรรทุกทันที ขบวนรถเหล่านั้นวิ่งข้ามพรมแดนผ่านด่านลาวบาวเข้าสู่เวียดนาม โดยไม่มีพิธีใดๆ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ และหัวใจของผู้ส่งที่เต็มเปี่ยมด้วย เมตตา ไม่มีใครคาดคิดว่าเสียงรถบรรทุกจากไทยที่แล่นเข้าไปกลางพายุ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงสั่นสะเทือนทางศีลธรรมครั้งใหม่ไม่มีใครคิดว่ากล่องสิ่งของที่ไม่มีตราองค์กรใด แต่ติดชื่อวัดธรรมดา จะเปลี่ยนวิธีที่โลกมองการช่วยเหลือข้ามพรมแดนได้อย่างสิ้นเชิง และไม่มีใครรู้ว่าคลื่นแห่งน้ำใจที่เริ่มจากวัดเล็กๆในภาคเหนือของไทย จะสามารถพัดพาความนิ่งเฉยของประเทศมหาอำนาจให้ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว เพราะหากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวียดนาม ยังไม่สามารถปลุกโลกให้ลุกขึ้นมาได้ แล้วอะไรจะทำได้ การเห็นเด็กคนหนึ่งต้องนอนกลางน้ำกับข้าวกล่องจากไทยการได้ยินเสียงคุณยายพูดว่าตลอดชีวิตไม่เคยคิดว่าจะมีใครส่งผ้าห่มมาให้โดยไม่รู้จักกัน นั่นคือสัญญาณที่มนุษย์ไม่ควรปล่อยผ่าน และเมื่อสัญญาณนี้ถูกไทยรับไว้ก่อน ประเทศอื่นจึงไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป และนี่คือจุดที่ความช่วยเหลือจากไทยไม่ได้จบลงแค่เพื่อนบ้านที่ดี แต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมในเวลาเพียงไม่กี่วันต่อมา พวกเขาไม่ได้ตอบสนองเพราะแรงกดดันจากสื่อ ไม่ได้ตอบสนองเพราะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่เพราะพวกเขารับรู้ได้ว่ามีประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพิ่งสอนโลกว่าการช่วยเหลือไม่ต้องการพิธี การช่วยเหลือแค่ต้องมาถึงในเวลาที่ถูกต้อง สิ่งที่เราจะเห็นในภาคถัดไปจะไม่ใช่เพียงการตอบรับจากญี่ปุ่นและอเมริกาในเชิงตัวเลขหรือถ้อยแถลง แต่มันคือการเปิดเผยว่าเหตุใดสองประเทศมหาอำนาจนี้จึงต้องเดินตามประเทศไทยอย่างไม่มีข้อแม้ และอะไรคือพลังแท้จริงที่ดึงพวกเขาเข้ามาในเส้นทางนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเงียบที่ดังกว่าคำพูด และเสียงสะเทือนที่ไม่มีใครเตรียมใจรับ ไม่มีประกาศ ไม่มีคำกล่าวขอบคุณ ไม่มีรัฐมนตรีไทยคนใดขึ้นเวที ไม่มีภาพพิธีส่งมอบหรือกล้องถ่ายทอดสด แต่กล่องข้าวสารจากประเทศไทยกลับไปปรากฏอยู่ในมือของเด็กชายเวียดนามกลางศูนย์พักพิงชั่วคราว เด็กคนนั้นยิ้มอย่างสดใสและพูดเบาๆว่าขอบคุณ น้ำเสียงของเขาสะท้อนในคลิปสั้นเพียง สามสิบ วินาที ซึ่งถูกแชร์ออกไปกว่า หนึ่งแสน ครั้งภายใน สอง วัน โดยไม่ต้องมีคำโปรย ไม่ต้องมีชื่อผู้บริจาค ไม่ต้องมีเสียงดนตรีประกอบ นี่คือการให้ที่ไม่มีเสียง แต่สะเทือนลึกกว่าทุกคำปราศรัย และไม่มีใครคาดคิดว่าความเงียบของประเทศไทยจะกลายเป็นเสียงเรียกร้องทางศีลธรรมที่ดังกระหึ่มไปทั่ว เอเชีย คนไทยหลายคนเพิ่งรู้ว่ามีคณะสงฆ์จากเชียงใหม่ รวมตัวสวดมนต์แผ่เมตตา ให้ชาวเวียดนามแบบเงียบๆ ไม่มีสื่อ ไม่มีข่าว และไม่มีใบแถลงใดถูกส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวภาคประชาชน แต่กลายเป็นกระบวนการที่เบื้องลึกแต่มั่นคง ในเวลาไม่กี่วัน ภาพกล่องสิ่งของจากไทยที่แนบชื่อวัดโพธิ์วัดปากน้ำและวัดในอุบลราชธานี เริ่มปรากฏในโซเชียลเวียดนามอย่างเงียบงันแต่กว้างไกล และเมื่อภาพเหล่านี้เดินทางข้ามพรมแดนกลับเข้ามายังฝั่งไทย ความเงียบก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยคำว่าเราเคยช่วยเขา เขาก็เคยช่วยเรา และนี่คือความทรงจำที่เราไม่ควรลืม ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชาวไทยคนหนึ่ง โพสต์ภาพถุงข้าวสารที่มีคำเขียนด้วยลายมือว่าจากใจประเทศไทย พร้อมข้อความว่าเราไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เราไม่ลืม หลายคนเริ่มย้อนกลับไปค้นหาเหตุการณ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เวียดนามเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ส่งข้าว น้ำ และยาเข้ามาช่วยไทยในช่วงน้ำท่วมใหญ่ และเมื่อย้อนมองปัจจุบัน ความเงียบที่เราเลือกใช้จึงไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือความแน่วแน่ที่ไม่ต้องประกาศนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในญี่ปุ่น ให้คำนิยามว่าการช่วยเหลือของไทยในครั้งนี้ คือพลังอ่อนเชิงคุณธรรมที่บริสุทธิ์ เพราะไม่มีการจัดฉาก ไม่มีสื่อมวลชน ไม่มีการถ่ายภาพมอบกล่องของ ไม่มีการจับมือของนักการเมือง และไม่มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางทางการ ทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนลมหายใจของประเทศที่เคยเป็นเพื่อน และยังเลือกจะเป็นเพื่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนเมื่อสื่อเวียดนามเริ่มพูดถึงความเคลื่อนไหวของไทยในลักษณะที่ยกย่องว่าเงียบแต่ลึก กลับกลายเป็นว่าสื่อญี่ปุ่นอย่างนิกเคเอเชียและเอเชียไทมส์ก็เริ่มรายงานเรื่องนี้ในบริบทของความกล้าหาญทางจิตใจมากกว่ากำลังทางเศรษฐกิจ เพราะขณะที่บางประเทศร่ำรวยเลือกใช้เวทีโลกเพื่อสร้างภาพลักษณ์ ประเทศไทยกลับใช้ความเงียบและเมตตาแทนคำประกาศ ทันทีที่กระแสเหล่านี้เริ่มปรากฏชัดรัฐบาลญี่ปุ่นจึงไม่อาจนิ่งเฉยต่อไปได้อีกต่อไป แม้ไม่มีกระแสกดดันโดยตรงแต่เสียงสะท้อนจากประชาชนในญี่ปุ่นผ่านสื่อโซเชียลก็เริ่มถาม ว่าทำไมเรายังไม่ช่วยเวียดนาม ทั้งที่เพื่อนบ้านของเราได้เริ่มลงมือแล้ว สัญญาณเช่นนี้ไม่ใช่เสียงตะโกน แต่คือแรงกระเพื่อมที่ทรงพลังเกินกว่าจะเพิกเฉย ไม่นานหลังจากนั้น หน่วยงานความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นประกาศว่าจะส่งอุปกรณ์อย่างชีพ เงินทุน และชุดช่วยชีวิตเข้ามาสมทบความช่วยเหลือแก่เวียดนาม โดยเลือกจะส่งผ่านช่องทางภาคประชาชน แทนที่จะใช้พิธีการรัฐต่อรัฐ ท่าทีดังกล่าวถูกสื่อเวียดนามขนานนามว่าเป็นการเดินตามแสงจากไทย และที่น่าทึ่งยิ่งกว่า คือการที่สหรัฐอเมริกาไม่รอช้าในการเข้าร่วม โดย ยู เอส เอ ประกาศภายใน สาม วันว่าจะร่วมสนับสนุนเวียดนามด้วยเงินจำนวน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมระบุว่าเป็นการยืนเคียงข้างประชาชนในยามยาก ไม่ใช่เพียงคำแถลงตามมารยาท แต่เป็นผลสะเทือนทางจริยธรรมที่เกิดจากความเคลื่อนไหวของประเทศไทย ทั้งหมดนี้สะท้อนเพียงสิ่งเดียวว่า บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย อาจดังกว่าการพูดทุกอย่าง และการลงมือทำโดยไม่มีพิธี อาจเปลี่ยนทิศทางของทั้งภูมิภาคได้จริง หากมีประเทศหนึ่งกล้าเริ่มต้นก่อน สิ่งที่กำลังจะเผยให้เห็นต่อไป ไม่ใช่แค่การตอบสนองของญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา แต่คือเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมสองประเทศมหาอำนาจ จึงต้องเลือกเดินตามความเงียบของไทย และอะไรคือแรงกระตุ้นที่ทำให้พวกเขายอมสลายท่าทีเฉยเมย ในเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เมื่อญี่ปุ่นและอเมริกาเข้าร่วม จุดไฟแห่งความดีไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป ไม่มีใครคาดคิดว่าเพียงไม่กี่วันหลังขบวนรถบรรทุกจากประเทศไทย แล่นเข้าสู่เวียดนาม โดยไม่มีเสียงประกาศ สองประเทศมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาจะต้องเร่งตามเข้ามาในเส้นทางเดียวกัน โดยไม่ลังเล เพราะแรงสะเทือนจากการให้ที่ไร้เสียงของไทย ได้สั่นคลอนความเฉยชาของโลกตะวันตก จนพวกเขาไม่อาจนิ่งเฉยต่อไปได้อีก หน่วยงานความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นประกาศมาตรการช่วยเหลือฉุกเฉินต่อเวียดนาม โดยส่งอุปกรณ์กรองน้ำเต็นท์ผ้าใบ ยารักษาโรค และเงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งผ่านเครือข่ายภาคประชาชน การเลือกใช้ช่องทางนี้ แทนที่จะใช้พิธีการรัฐต่อรัฐสะท้อนว่า ญี่ปุ่นรับรู้ถึงความละเอียดอ่อนในจังหวะนี้เป็นอย่างดี เพราะเมื่อการให้เริ่มต้นจากความเงียบ การเดินตามด้วยความอ่อนน้อม จึงเหมาะสมยิ่งกว่าแสงแฟลชจากพิธีการ นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในโตเกียวเขียนบทความวิเคราะห์ว่า การช่วยเหลือจากไทยคือแรงบันดาลใจเชิงจริยธรรมที่แท้จริง เพราะไม่มีความต้องการสร้างภาพลักษณ์ ไม่มีการเก็บคะแนนทางการเมือง และไม่มีผลประโยชน์ซ่อนเร้น การให้ของไทยในครั้งนี้ จึงปลุกสำนึกในภูมิภาคให้ตื่นขึ้น จากการมองเห็นทุกอย่างผ่านเลนส์ทางยุทธศาสตร์แต่เพียงด้านเดียว ทางฝั่งสหรัฐอเมริกา หน่วยงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของอเมริกา หรือ ยู เอส เอ ดี ก็ประกาศในเวลาห่างกันไม่ถึง สาม วัน ว่าจะจัดสรรเงินช่วยเหลือฉุกเฉินจำนวน หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่เวียดนาม โดยเน้นว่าจะส่งผ่านโครงการที่เน้นการเข้าถึงระดับหมู่บ้านอย่างแท้จริง คำประกาศครั้งนี้ไม่มีถ้อยคำใหญ่โต ไม่มีภาพผู้นำถือเช็คขนาดใหญ่บนเวที มีเพียงข้อความสั้นว่าเราจะยืนเคียงข้างเพื่อนของเราในยามยาก สื่อเวียดนามรายงานอย่างตรงไปตรงมาว่าท่าทีของญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ แตกต่างจากอดีตอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่ใช่การมาในฐานะผู้บริจาคจากโลกตะวันตก แต่มาในฐานะผู้รับแรงบันดาลใจจากความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักข่าวเวียดนามใช้คำว่าเสียงสะท้อนจากไทยดังกว่าการประชุมสุดยอดระดับโลกใดๆ เพราะมันไม่ต้องการคำแปล ไม่ต้องการพิธีการ และไม่ต้องการผู้แถลง ภาคประชาชนในเวียดนามเองก็แสดงความรู้สึกซาบซึ้งต่อท่าทีของญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจน แต่หลายคนยืนยันว่าจุดเริ่มต้นของความเคลื่อนไหวนี้คือประเทศไทย คลิปวิดีโอที่เด็กเวียดนามถือกล่องบะหมี่จากเชียงใหม่ยังคงถูกส่งต่ออย่างไม่หยุดหย่อน พร้อมคำบรรยายที่บอกว่าขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้คนอื่นๆลุกขึ้นมาเดินตามในญี่ปุ่นเองมีบทความบนเว็บไซต์สำนักข่าวกระแสหลักระบุว่าประเทศไทยได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการทูตโตมนุษยธรรม การช่วยเหลือในครั้งนี้ของไทยทำให้ญี่ปุ่นต้องหันกลับมาทบทวนว่าความร่วมมือในภูมิภาคนี้ควรเริ่มจากหัวใจของประชาชนมากกว่าการลงนามระหว่างรัฐบาลคำถามนี้เริ่มสะท้อนในระดับวิชาการและสังคมในวงกว้างที่น่าสังเกตยิ่งกว่าคือในสหรัฐอเมริกามีนักการเมืองสายประชาธิปไตยโพสต์ข้อความสั้นบนสื่อโซเชียลว่าการช่วยเหลือของไทยต่อเวียดนามคือสิ่งที่อเมริกาควรเรียนรู้เพราะการช่วยเหลือที่แท้จริงไม่ต้องการกล้องไม่ต้องการผู้ชมแต่ต้องการความจริงใจและจังหวะที่ถูกต้องและนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่งแสดงให้โลกเห็น การเป็นผู้ให้ที่ไม่ต้องการเครดิต การทำในสิ่งที่ควรทำแม้ไม่มีใครเห็น การเลือกใช้ความเงียบเป็นภาษาสากลที่เข้าใจได้ทุกชาติทุกภาษา และเมื่อภาษานั้นถูกถอดรหัสโดยญี่ปุ่นและอเมริกา โลกทั้งใบก็เริ่มเคลื่อนไหวตามในทิศทางที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่เราจะได้เห็นในภาคถัดไปจะไม่ใช่เพียงคำวิเคราะห์ของนักวิชาการหรือถ้อยแถลงจากผู้นำแต่จะเป็นการถอดรหัสว่าทำไมการให้ในความเงียบจึงกลายเป็นพลังใหม่ของภูมิภาค และอะไรคือรากฐานของพลังที่ประเทศไทยสามารถจุดประกายได้โดยไม่ต้องใช้เงินมหาศาลหรืออำนาจทางการทูตแม้แต่น้อยอำนาจของความทรงจำและพลังของการตอบแทนอย่างรู้คุณ